ข้อความแรกบิ๊กเอ็มเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกปลดฟ้าแลบหายไป 14 วัน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นมรสุมชีวิตมากๆ หลังพัวพันกับรางวัลที่ 1 ทิพย์จนทำให้ดาราหนุ่มบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมถูกต้นสังกัดยกเลิกสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง ต่อมาบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก หลังจากช่องหลากสีประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัด โดยบิ๊กเอ็มโพสต์ใบแถลงของช่องหลากสีใน IG Story พร้อมอีโมจิร้องไห้และยกมือไหว้จนมีกระแสข่าวว่าช่องหลากสีหลายสังกัดกำลังจับจ้องอยากร่วมงานกับดาราหนุ่มคนนี้ทางด้านบิ๊กเอ็มได้โพสต์ IG Story ไม่แน่ใจว่าเป็นการบอกนัยๆหรือไม่เป็นภาพของหน้าหนังสือที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าฉันคนใหม่กำลังจะเริ่มต้นเจอกันเร็วๆนี้เอาเป็นว่ามาร่วมลุ้นข่าวดีกับพระเอกหนุ่มของเราไปพร้อมๆกันค่ะทางนี้เรื่องดังกล่าวกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงมาสักพักทางด้านบิ๊กเอ็มได้เปิดใจสั้นๆผ่านอินสตาแกรมบอกว่าตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมามันคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผมขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับเป็นเวลา 2 สัปดาห์หรือ 14 วันที่บิ๊กเอ็มได้หายไปจากโซเชียลล่าสุดวันที่ 27 มกราคม 66 บิ๊กเอ็มได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมอีกครั้งโดยโพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความระบุว่า I'm back everyone with 34 27.01.20 and 23 New beginning start now ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และแสดงความเห็นอวยพรวันเกิดและให้กำลังใจเขาจำนวนมากเลยทีเดียวทั้งนี้หากย้อนกลับไปบิ๊กเอ็มก็ได้ไลฟ์สดแถลงข่าวร่วมกับณวัฒน์สารภาพไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 ส่วนที่บอกว่าได้ส่วนแบ่ง 6 ล้านและใช้ตังค์จำนวนนั้นไปบ้างแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงโดยเขาบอกว่าแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือขอโทษยกมือไหว้กราบขอโทษทุกคนประชาชนทุกคนแฟนๆรวมถึงทุกคนที่ผมรู้จักที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากที่ผมโง่เองผมไม่รู้ผมไม่มีประสบการณ์ผมเชื่อใจคนง่ายและผมคิดว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งๆที่ท้ายที่สุดแล้วผมก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้ถามว่าผมจะดำเนินคดีเพื่อปกป้องตัวเองไหมยังไงดีล่ะก็เดี๋ยวผมขอปรึกษาทางผู้ใหญ่ก่อนครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนแต่โดยส่วนตัว 4-5 วันที่ผ่านมาที่เกิดเรื่องผมได้รับผลกระทบหนักมากๆซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่วันนี้ผมกลายเป็นแพะรับบาปแทนทุกคนผมถูกสังคมต่อว่าทั้งๆที่ผมไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง